สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจ๊ไก่จะพาทุกคนทำสูตรพอกหน้า สูตรสครับผิวหน้าด้วยว่านหางจระเข้แบบสด บอกเลยว่าโคตรโฮมเมดและออร์แกนิกมากๆเลยนะคะทุกคน แต่ก่อนอื่นเจ๊ไก่ขอเลือกว่านหางจระเข้ซะก่อน ว่านหางที่เจ๊ไก่จะเลือกใช้วันนี้เจ๊ไก่จะเลือกที่ใหญ่ที่สุดในกอ แต่หลังจากที่ดูแล้วไม่มีอันไหนใหญ่เลย เพราะฉะนั้นแล้วพิจารณาซอมแล้วว่าก็คงจะหาใหญ่ที่สุดนั่นแหละจ้า เพราะว่าเนื้อจะได้เยอะ หลังจากนั้นก็ตัดมาสองอันแบบนี้เลย อันดับแรกเจ๊ก็จะเตรียมน้ำธรรมดาและเทเกลือลงไป ส่วนเกลือแล้วกะประมาณสักสองช้อนโต๊ะก็ยังดี แล้วก็จะแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือว่าสองชั่วโมงก็ได้แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคน แต่ส่วนเจ๊ไก่แล้วตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะแช่ไว้กี่ชั่วโมง หลังจากที่ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็มารอดูว่าผ่านไปแล้วมันจะดูดซับน้ำได้แค่ไหน และนี่เมื่อเจ๊ไก่ทิ้งน้องว่านหางแช่ไว้ในน้ำเกลือประมาณ ตอนแรกว่าจะแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ว่านี่มันก็ปามาสักประมาณชั่วโมงกว่าแล้วค่ะทุกคนเห็นบ่ น้ำมีการดูดซับยางออกมาก็คือเหลืองๆเต็มนี่คือการดูดซับยางของน้ำ แล้ววิธีทำนะคะ ทุกคนเรามาคว้านเนื้อว่านหางจระเข้กันดีกว่าจ้า อุปกรณ์ก็ไม่มีอีหยังหลาย มีมีดแล้วก็มีช้อน นี่ว่านหางที่เราแช่ไว้นะ วิธีเราคว้านเนื้อ เขาก็ต้องเตรียมน้ำเกลือมาอีกกะละมังหนึ่งเด้ เพื่อล้างยางที่มันอาจจะเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นความสะอาดมาอันดับหนึ่ง นี่พาตัดข้างตัดข้างผ่ากลาง เตรียมช้อน แล้วก็ขูด นี่ค่ะทุกคน เราก็ได้เนื้อว่านหางมาแบบเต็มๆ แค่นี้ก็เอาแช่ไว้ในน้ำเลย ทำเหมือนกันทุกชิ้นจนกว่าจะหมดกะละมังเด้อ นี่ตัดข้าง ตัดข้าง แล้วก็หั่นกลาง หลังจากนั้นช้อน นี่ละ ยาที่ดีคือยามาจากธรรมชาติ <laughs> เรียบร้อย เจ๊ไก่จะทำทุกอันจนกว่าจะหมด แล้วก็ล้างด้วยน้ำเกลือแล้วก็น้ำสะอาดอีกรอบหนึ่ง ถึงจะใช้ได้และนี่ค่ะทุกคนคือเนื้อว่านหางที่เจ๊ไก่ได้มันก็จะมีความใสไม่มียางเหลืองๆอยู่เลย เมื่อเจ๊ไก่ได้มือไอเนื้อว่านหางมาเรียบร้อย ค่อยก็จะนำมาหุกับตะแกรง แต่ว่าถ้าใครจะไปปั่นก็ได้นะคะทุกคน แต่ว่าข่อยถนัดแบบนี้มากกว่า ข่อยก็จะมาบีบกับตะแกรงให้น้องเป็นวุ้นๆลงไป จนกว่าจะหมด เพราะว่าส่วนผสมวันนี้เราต้องใช้วุ้นว่านหางจระเข้ ทั้งพอกทั้งสครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเจ้าของแพ้หรือว่าไม่มีว่านหางสดก็สามารถใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้สกัดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะคะทุกคน บ่ติดจ้า บอกแล้วว่าทุกอย่างเราจะทำให้มันเสียเงินน้อยที่สุด นี่เพียงแค่นี้เห็นไหม เราก็ได้ความหยึกหยืยของความเป็นว่านหางแค่นี้ก็ใช้ได้ค่ะทุกคน มันบ่จำเป็นต้องปั่นให้เปลืองฟืนเปลืองไฟดิ <laughs> เนี่ย แต่ว่าบางคนก็คือเขาอาจจะไม่มีเวลาจริงๆอ่ะ แต่ค่อยมีไม่มีค่อยก็จะต้องมี <laughs> นี่ ทำไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะหมดเลย และนี่ก็คือว่านหางที่เจ๊ไก่ทำการบดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันดับแรกสิ่งแรกที่เจ๊ไก่จะทำก็คือสครับหน้าจากว่านหางจระเข้ เดี๋ยวเอาว่านหางออกก่อน เขาต้องมีการตวงนิดนึงด้วยจ้ะ นี่เตรียมมาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน วันนี้จะทำเป็นสครับจากน้ำตาลทราย บอกเลยว่าสูตรนี้สครับได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ลดรอยเหี่ยวย่น รอยดำรอยแดง น้ำตาลทรายเจ๊ไก่เตรียมมาหนึ่งช้อนโต๊ะนะ แล้วก็สัดส่วนการใส่นี้ก็คือหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นเดียวกัน เขาก็ต้องมีช้อนตวงเลย หยิบขึ้นมาแบบนี้ ทำการตวง นี่หนึ่งช้อนเกินก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าอะไรที่มันโฮมเมดเราทำเอง ได้หมดถ้าฉันสดชื่น นี่ลงไปในน้ำตาลทราย หลังจากนั้นสิ่งต่อไปที่เจ๊ไก่จะใส่ ก็จะเป็นน้องน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมันก็มีวิตามินอี แล้วก็ช่วยลดการไหม้แดด แล้วตอนนี้มันหนาวหนาวร้อนๆ บอกเลยว่าตัวนี้สำคัญมาก มันจะทำให้ผิวของเราดูชุ่มชื่น หนึ่งช้อนชานะ เจ๊ไก่จะใส่ไปหนึ่งช้อนชาแบบนี้ แล้วก็เทลงไป หลังจากนั้น ง่ายมาก เข้ากับโคเล่ให้มันเข้ากัน นี่ เพียงแค่นี้เราก็ได้สครับผิวหน้าจากน้ำตาลทราย ตัวน้ำตาลทรายมันทำหน้าที่เป็นเม็ดบีดเล็กๆที่สครับผิวหน้า ส่วนน้ำมันมะพร้าวก็ทำให้ผิวเราชุ่มชื่น มีวิตามินอี ปกป้องแสงแดดได้ดี ถ้าเราใช้เป็นประจำ ในตัวของไอตัวของไอน้ำมันมะพร้าวมันมีสาร มีวิตามินอีสูง แล้วก็ทำให้ผิวนุ่มๆ ชุ่มๆ ชื้นๆ สำหรับน้องว่านหางให้ความชุ่มชื้น ลดการไหม้แดด ลดรอยดำรอยแดง เหมาะมากค่ะทุกคน แค่นี้ก็ได้แล้ว สครับผิวหน้า มาเรามาสครับหน้ากันเลยจ้ะ เมื่อเราได้สครับแบบเมื่อกี้แล้วก่อนที่เจ๊ไก่จะทำการสครับหน้า ค่อยก็จะทำการเปิดผิวด้วยการใช้น้ำอุ่นเช็ดหน้าก่อน นี่ แต่ว่าหน้าก็ล้างทำความสะอาดมาก่อนนะ ค่อยมาใช้น้ำอุ่นบ่แม่นว่าบ่ทันล้างหน้าก็มาใส่น้ำอุ่นเสร็จ มันไม่ใช่นะคะทุกคนสำลีสองแผ่น เช็ดซ้ายแล้วก็เช็ดขวาจุ่มลงไปในน้ำอุ่นที่เราเตรียมมา บอกเลยว่าวิธีนี้คือมีแห้ง เอาน้ำอุ่นมาเช็ดหน้ามันมีแห้งอีหลีเด้อ เนื่องจากว่าสภาพอากาศร้อนๆหนาวๆ บางคนก็จะมีอาการผิวแห้งร่วมด้วย ข่อยเลยอยากเฮ็ดคลิปที่เกี่ยวกับว่านหางจระเข้ให้ดูในวันนี้ นี่เห็นไหม เช็ดออกหนึ่ง แล้วก็เช็ดอีกรอบหนึ่งนะ เราจะเช็ดอยู่สองรอบ แต่ว่าเช็ดฝั่งเดียวกัน เพราะว่ามันเป็นสำลีที่เราอีกด้านหนึ่งมาเช็ด ไม่ต้องถามข่อยด้วยว่าเป็นข้อไทยเบาลาว <laughs> ไปไปอยู่ไทยโดน ก็จะมีความไทยความลาวปนกันนิดนึง นี่ครับ อุ้ยมีแหง แล้วก็อีกแผ่นหนึ่ง ใส่มือนี่ อีกแผ่นหนึ่งที่เราเตรียมมาเราก็จะเช็ดฝั่งนี้ นี่ค่ะทุกคน เราเช็ดเพื่อเปิดผิวนะ เปิดผิวเปิดรูขุมขน เพื่อให้ได้รับสารอาหาร แล้วก็มันเป็นการทำความสะอาดรูขุมขนอีกอย่างหนึ่งคือกัน อย่ามองข้ามในความสะอาดของผิวหน้าเรา ถ้าหน้ายังไม่สะอาดเนาะรับรองเลยว่าบ่มีวันขาวใส และไม่มีวันดีขึ้น เพราะว่าผ่านมาแล้ว นี่ แค่นี้จ้ะ พอแล้ว โอ๊ย สำลี หลังจากนั้น สครับที่เราเตรียมมาเห็นไหม ในเมื่อมันเป็นว่านหางสด มันจะมีความยืดแบบนี้ เออ เดี๋ยวจะบอกกลิ่นนะ มันจะได้กลิ่นเหมือนไม่ไหม้ของน้ำมันมะพร้าว แล้วมีกลิ่นหอมของน้ำตาลทรายแดง แล้วอีกอย่างหนึ่งธรรมชาติมากๆ ก็คือน้องว่านหางของเรานี่แหละ เดี๋ยวมาเบิ่งเด้อว่าใส่เราเป็นยังไง จับนมมันขึ้นมาเลย เออ อันนี้มันก็จะมีความเปื้อนนิดนึงนะ พอมันหย่อย แต่บอกเลยว่าถ้าทำทุกวันได้อะ พวกริ้วรอยรอยดำรอยแดงอะ เศร้าแน่นอน คือมันจะค่อยๆลดเลือนไปเรื่อยๆ แต่ว่าหน้ามันจะตึง มันจะนิ่มเหมือนผิวเด็กเลยแหละ ถ้าเราทำได้ทุกวัน แต่ถ้าบ่สามารถก็อาทิตย์ละสองสามครั้งก็ได้ ตัวนี้เราแค่สครับนะ เราไม่ต้องพอก หรือว่าถ้าใครจะไม่พอก เออ ถ้าใครอยากพอกก็สามารถพอกได้ พอกทิ้งไว้ได้อยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ได้อยู่ ถ้าเกิดว่าอยากพอกต่อได้เนี่ย แต่สำหรับตัวเจ๊จะใช้เป็นแค่สครับพอ เพราะว่าค่อยเตรียมสูตรพอกหน้าที่ลดการอักเสบของผิว เกิดจากการไหม้แดดไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ ขัดลงไปแบบนี้เลย ถูๆลงไปประมาณ สามถึงห้านาทีอ่ะ โอ้ดีมาก <laughs> เข้าปากแต่ว่ากินได้นะ ปัญหาก็กินได้ดิ ถ้าล้างดีบอกเลยว่ามีขั้น ถ้าใครปลูกไว้อยู่อะลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะ ลองล้างดูลองทำดู นี่ค่ะทุกคนแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เดี๋ยวจะไปล้างหน้าก่อนนะ เพราะว่าเราจะต้องมาทำสูตรพอกหน้าอีกจ้ะทุกคน
และนี่คือหน้าที่เจ๊ไก่ทำความสะอาดล้างหน้าออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปเจอกัน อี พี สอง ในการพอกหน้าด้วยว่านหางจระเข้เด้อค่ะ